ครับผมมาดูว่าวาล์วเปิดหรือไม่เปิดอ่ามาดูกันมาดูกัน อ่า มันจะเปิดให้เด้งให้หรือไม่ มาดูกันครับผม มาดูง่ายๆเลยต้องให้มันนอนก่อนนะนอนก่อน โอเค นอนก่อน นี่ถ้าใส่ปลากระป๋องกับปลา มาม่าไปก็รู้สึกว่าโอเคนะหิวหิวดึกดึก ใส่ไข่ไปสักใบสองใบ โอเคนะ รู้สึกว่าหิว แต่ผมไม่ทานนะครับป่านนี้เอ่อ เพราะเป็นกรดไหลย้อน กินเป็นเวลาครับผมเป็นกิน ทานเป็นเวลา อ่า บ่ายสี่โมงห้าโมงก็ทานแล้วครับผมเพราะว่ารักษาสุขภาพเรื่องกรดไหลย้อน การทำงานจะไม่ราบรื่นถ้าเป็นกรดไหลย้อนนะครับ ไป หนึ่งนาที อ่า หนึ่งนาทีรอบสอง อ่าน้ำเริ่มเดือดแล้วน้ำเริ่มเดือดแล้ววาล์วยังไม่เปิด ไม่เด้งให้ อุณหภูมิ รู้สึกว่าจะเป็นอุณหภูมิหกสิบเจ็ดสิบอยู่ช่วงนี้หกสิบหกสิบ หกสิบหกสิบ ดูว่ามันเสื่อมสภาพหรือไม่สปริงเริ่มจะแข็งนะตัวนี้รู้สึกว่าเริ่มจะสปริงเริ่มแข็ง